ถึงตัวฉันเอง ขอบคุณมากเลยนะ ที่เดินมาถึงตรงนี้ได้ ขอบคุณที่เป็นยอดนักสู้ ขอบคุณที่ไม่เคยถอยเลย มันมีบางครั้งที่ท้อ แต่ก็ไม่เคยหยุด มีหลายครั้งที่คิดว่าจะเดินต่อไหม แต่ก็ไม่เคยล้มเลิก ขอบคุณที่มุ่งมั่น ขอบคุณมากเลยนะ ที่เดินมาถึงตรงนี้ได้ ขอบคุณที่วันหนึ่งรู้ได้ว่า ตัวเรามีค่า และกล้าหาญที่จะลุกขึ้นมาสร้างคุณค่าให้กับใครต่อใคร ขอบคุณที่ยิ้มได้เสมอ ขอบคุณที่ยังหัวเราะได้ ขอบคุณที่ยังมีความรู้สึกดีๆกับตัวเองได้ หลายๆครั้งที่เจอเรื่องยากๆ ก็ทำมันได้ดีทุกครั้ง ก็ผ่านมันมาได้ หลายครั้งที่เจอเรื่องที่ไม่พอใจ หลายๆครั้งที่เจอเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจ แต่ก็แค่สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็เดินต่อได้ทุกที ขอบคุณที่มีความรัก และเห็นคุณค่าของความรัก แล้วก็ลุกขึ้นมารักตัวเองได้ ขอบคุณที่ตื่นมาแล้วยิ้ม แล้วก็ยิ้มทุกครั้งเวลาที่เจอปัญหา ขอบคุณกำลังใจก้อนใหญ่ที่มีให้ตัวเอง ในทุกวันที่ทุกอย่างมันดูมืดมัว ไม่รู้จะไปหนทางใด ยังไม่เห็นเลยว่าเส้นทางไปข้างหน้า มันจะไปได้ยังไง รู้เพียงแต่ว่าใจของฉันจะต้องไปให้ถึงดั่งที่ตั้งใจไว้ ขอบคุณที่มีความเป็นมนุษย์ หัวเราะได้ ยิ้มได้ เสียใจได้ ร้องไห้เป็น แล้วก็ยอมรับกับมัน เราสัญญานะ ว่าเราจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดี เราจะเป็นคนที่ดีมากพอ ดีมากในแบบที่ไม่เห็นแก่ตัว ดีมากในแบบของเรา ที่ยอมรับได้ทั้งเรื่องดีและเรื่องแย่ของเรา ในแบบที่เราไม่ทำให้ใครๆเดือดร้อน สัญญากับตัวเองนะ ว่าจะดูแลสุขภาพ เพราะรู้ว่าสุขภาพของเรามันยังไปต่อได้อีก เพราะเรารู้ว่าบนเส้นทางของการเดินทางของชีวิต เราไม่ได้ วิ่งระยะสั้น เรากำลังวิ่งมาราธอนอยู่ เราจะดูแลสุขภาพอย่างดี เพื่อให้เราวิ่งมาราธอนได้ เพื่อให้เราเดินทางของชีวิตได้ในระยะยาว ขอสัญญากับตัวเองนะ ว่าวันนี้จะสดใสให้มากกว่าเดิม แล้วก็จะสดใสในทุกๆวัน ขอสัญญากับตัวเองนะ ว่าวันนี้จะยิ้มให้ได้กว่าเมื่อวาน และจะยิ้มอย่างสดใสในทุกๆวัน ถ้าวันนี้เป็นวันที่มืด เป็นวันที่รู้สึกแย่ ก็จะยิ้มมันให้ได้ ยิ้มจนกว่าจะรู้สึกดีและไปต่อ สัญญากับตัวเองนะ ว่าเราจะกล้าหาญ เรากล้าที่จะยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง จะกล้าทำทุกอย่างที่ตั้งใจไว้ จะกล้าหาญให้มากพอ ในทุกเรื่องที่ฝันใฝ่ และก็ไปต่อ ไปให้สุด ไปจนถึงสุดปลายทางที่เราฝันไว้ สัญญากับตัวเองนะ ว่าเราจะรักตัวเองมากขึ้น มากขึ้นในแบบที่ไม่เบียดเบียนใคร มากในแบบที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน และก็มากพอที่จะรักตัวเองในแบบไม่หลงตัวเอง เราสัญญานะ ว่าเราจะโอบกอดข้อดีของตัวเอง และข้อเสียของตัวเอง เราจะให้กำลังใจตัวเอง เรารู้ว่าเราดีได้ไม่ทั้งหมดหรอกนะ แต่เราก็สามารถยอมรับมันได้ เราจะชื่นชมในความเป็นตัวของเราเอง เราสัญญากับตัวเองนะ ว่าเราจะไม่ว่าไม่ต่อว่าตัวเอง ไม่บั่นทอนกำลังใจของตัวเอง โดยการตำหนิตัวเอง แต่ก็ไม่ได้แปลว่า เราจะไปต่อด้วยความชื่นชมหรือหลงตัวเอง แต่เราจะ เลิกบูลลี่ตัวเอง ตัดกำลังใจตัวเองต่างหากล่ะ เราจะไม่ทำร้ายจิตใจตัวเอง และถ้าวันนี้มีใครมาทำร้ายเรา เราก็จะให้อภัยเขา เพราะเรารู้ว่า ทุกคนก็ยังเรียนรู้ในเส้นทางของตัวเอง เรารู้ว่าทุกคนก็กำลังหาจุดหมายปลายทางของตัวเอง ทุกคนมีความคิดเห็นของตัวเขาเอง เราจะเป็นคำตอบของตัวเราเองนี่แหละ เราจะเป็นกองหนุนให้กับตัวเราเองนี่แหละ โดยที่เราจะไม่เอาคำพูดของคนอื่นมาบั่นทอนจิตใจของเรา เราจะเป็นแบ็กอัพให้กับตัวเอง และเราจะเป็นกำลังใจ ให้ตัวเองแบบสุดพลัง วันนี้เรารู้ว่า เราจะต้องเป็นคนที่มีความสุข ไม่ใช่ ทำเพื่อให้ใครมีความสุข ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อตัวเอง เราจะต้องเป็นคนที่มีความรัก และมีความรักมากมาย เพื่อที่จะแบ่งปัน เรารู้ว่าเราต้องมองหาโอกาสเพื่อสร้างโอกาสให้กับตัวเอง และมอบโอกาสนี้ให้กับคนอื่น เรารู้ว่า เรามีคุณค่า และเราก็ส่งผ่านคุณค่านี้ออกไปให้กับคนอื่น ขอบคุณนะตัวฉันเองที่ทำมันได้ ทำได้ดี ทำได้ไม่ดี แต่ฉันก็ได้ทำ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ